ครับผมจิกิดูไปดูบูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับวันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ถึงคิวของเกมอะไรไปรับชมกันครับ และแล้วก็มาถึงคิวของเกมนี้เลย Dragon ball xenoverse ทู for Nintendo Switch นะครับ ไปเข้าไปดูกันเลย เปิดขึ้นมาก็จะให้เราได้กดนะครับ ก็จะมีให้เราได้เลือกว่าจะต่ออินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับ อืม ผมสมัครออนไลน์เอาไว้นะ Nintendo Online เป็นรายเดือนนะครับที่ผมสมัครไว้ กำลังเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็จะมีเมนูให้เราได้เลือกนะฮะ Start Game Nintendo eShop และ Option นะครับ เข้าไปดูที่ Option ก่อน ก็จะมีให้เราได้เลือกเกี่ยวกับการเซตปุ่มนะครับ ปุ่มกดนะครับ ว่าจะใช้แบบหนึ่งแบบสองอะไรประมาณนี้ให้เราได้เลือกเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็มีให้เราได้เปลี่ยนแคมรานะฮะ ให้ได้ setting นะครับ อืม นะครับ ความไวของมุมกล้องอะไรหลายอย่าง แล้วก็ให้เลือกเลือก setting เกมนะฮะ Music Sound Effect เสียงนะครับ ชื่อนะฮะ Subtitle ภาษาอะไรประมาณนี้ ภาษาก็จะมีอังกฤษ ภาษาพูดนะฮะ ภาษาพูดก็จะเป็นผมจะเลือกเป็นภาษาภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะการเป็นการปรับแสงนะครับ ให้เลือกปรับแสงนะครับ อันนี้จะเป็น music นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น Data เข้ามาดูที่ Nintendo eShop ก็จะเป็นเกี่ยวกับให้เราได้ซื้อ ดี แอล ซี นะฮะ อันนี้จะต้องเสียตังค์นะครับ เราจะไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะฮะ ไปเข้าไป Start เกมกันเลย เริ่มมาก็จะให้เราได้เลือกตัวละครที่เราสร้างเอาไว้นะครับ ผมสร้างเป็นตัวเนี้ย มันจะสร้างได้หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้ อืม เลือกไป เกมนี้ก็จะเกี่ยวกับ อ่า เราจะต้องเล่นเกมตามเนื้อเรื่องนะครับ ย้อนเวลาไปนะครับ ไปแก้ไขข้อผิดพลาดของไทม์ไลน์ที่มันผิดพลาดนะครับ เราจะเป็นตัวละครที่สร้างใหม่เลยนะฮะ ไปสู้กับตัวละครของ Dragon Ball นะครับ แต่ละด่านแต่ละฉากนะครับ ก็จะมีหลายตอนนะครับ หลายด่านนะครับ รอสักครู่นะฮะ เราสามารถเลือกตกแต่งตัวละครได้นะครับ มีหลายเผ่านะฮะ มีมนุษย์ ฟิสเซอร์ บู ปิโกโล ชาวไซย่านะครับ ให้เราได้เลือกตกแต่งนะครับ อันนี้เวลาเข้าเกมมามันก็จะให้ไอเทมนะครับ ของเรามาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีโชว์อะไรอีเวนต์บอกนะครับ อันนี้คือ เอ็น พี ซี ของชาวเมืองนะครับ แล้วก็คุยกันได้นะฮะ นะครับ แล้วก็จะมี ถ้าเป็นเกี่ยวคำว่าตัว A ตรงนี้นะฮะ ให้ดูใกล้ๆ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี นะครับ แต่แต่ว่าถ้าเป็นตัว X มันก็จะเป็นคนที่เล่นออนไลน์เขาเข้าห้องมามาไว้นะฮะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ มันจะมีเสียงรถค่อนข้างจะเยอะหน่อย อ่า แบบคนนี้เป็นตัว X นะครับ ภาพอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เป็นตัว X ก็คือ เราต้องกด X แล้วเข้าไปเพิ่มเพื่อนกับเขานะฮะ เนี่ย มันจะเป็นการเชื่อมต่อ มันจะต่างกับตัว A นะฮะ A คือ เอ็น พี ซี นะครับ นี่ จะเป็นตัวละครที่ผู้เล่นเขาเข้ามาเล่นในห้องแล้วก็ยังคงอยู่นะฮะ ให้เราเพิ่มเพื่อนไปนะครับ พุ่งไป ตรงนี้ก็จะเป็นการเกี่ยวกับขายของขายไอเทมขาย อ่า นะครับ หลายอย่างเลยนะฮะ นี่ ตรงนี้ขายเสื้อนะครับ แล้ว อืม ตรงนี้ก็จะขายเป็นเกี่ยวกับไอเทมเวลาชุบชีวิตเพิ่มพลังนะครับ ตรงนี้ก็ขาย skill นะครับ ขายท่า ท่าต่อสู้นะครับ อันนี้ก็ไอเทมเหมือนกัน เข้าไปดู เราสามารถใช้ซื้อได้สองแบบนะครับ ทั้งเซนิแล้วก็ ที พี นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกกับเกี่ยวกับ เออ ไอตรงนี้ใช่ไหม ที่เกี่ยวกับเพิ่มพลังชุบชีวิตอะไรประมาณนี้ อีก และตรงนั้นคือน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ อุปกรณ์การแต่งตัวใช่ไหม หรือเปล่าลองเข้าไปดูดิ อ๋อ เหมือนกัน อ่า ผมพูดถูกแล้ว แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าพวกแต่งกายอะไรขายด้วยนะฮะ นี่จะเป็น quest นะครับ เราจะต้องมาเข้าที่ตรงนี้จะเป็น quest นะครับ quest เข้าไปต่อสู้กันนะครับ นี่มาที่ฟูลตรงนี้นะครับ เป็นตัวละครของภาคนี้เลยนะฮะ เราก็จะสามารถบิน ไปได้ ทุกที่เลยนะครับเกมนี้ ก็จะมีแผนที่โชว์นะครับ นี่คือแผนที่ของ เกมนี้นะครับ ถ้าเราบินไปด้วย มันก็จะขยับไปด้วยลูกศรนะครับ อ่า มันก็จะมี บอกด้านข้างนะครับ คือตรงนี้นะฮะว่าสีเขียวเป็นอะไร สีฟ้าเป็นอะไร ธงสีแดงเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ กดอนาล็อก ลงนะครับ มันก็จะลอยต่ำลง หรือว่าเราจะกด Y ก็ได้นะครับ จะเป็นทุ่นขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะร่วงลงไป อันนี้เป็นการขี่ท่อนไม้ของเถาไปไปนะครับ อืม กดอีกทีหนึ่งหายไป เข้าไปดูที่ปุ่มนี้มั่งนะครับ ก็จะมีให้เราได้เลือกปรับแต่งนะครับ อันแรกนะฮะ ก็จะเป็นการใส่ เลือกเปลี่ยนชุดอะไรประมาณนี้ เนี่ย จะมีชุดให้เปลี่ยนนะครับ ก็จะมีชุดให้เปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับ มีทั้งชุดทั้งกางเกง มือ แล้วก็รองเท้า แล้วก็ไอ้ด้านหลังเนี่ยฮะ แล้วก็มีท่า เพิ่มความสามารถนะครับ แล้วเราสามารถ ปรับสีได้ด้วยนะครับ อันที่สองก็จะเป็นการ set skill นะฮะ เราสามารถใส่ท่าไปได้นะครับ เราไปได้วิชามาจากใครเราก็มาใส่ตรงนี้ หรือว่าเราจะไปซื้อวิชามานะครับ ไปแข่งมาชนะก็ตาม เราก็มาสามารถมาใส่ตรงนี้ได้นะฮะ เลือกใส่ได้ นะครับ แบบอันนี้ผมก็จะใส่ท่า ยี่สิบ เท่าของคลื่นเต่า นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการบูต นะครับ เราสามารถเพิ่ม อ่า เพิ่มค่าที่เราอยากจะเพิ่มนะครับ stamina พลังชีวิตนะครับ การต่อสู้ การโจมตี พลัง ค่าต่างๆนะฮะ มาเพิ่มตรงนี้นะครับ เป็นการอัพ ความสามารถของเราด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเซตเกี่ยวกับว่าเราจะเอา เพิ่มพลังไปสมมุติถ้าเราโดนโจมตีนะฮะ เราก็จะ เอา แคปซูล Energy ไปด้วยนะฮะ เหมือนการกินอาหารเพิ่มพลังนะครับ ประมาณนั้น มันจะมีให้เพิ่มให้หลายอย่างเลยนะฮะ เพิ่มทั้ง stamina เพิ่มทั้ง อ่า การชาร์จพลังเพื่อปล่อยพลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแชทนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการใช้ อะไร skill อะไรที่เรา เซตเอาไว้นะฮะ ก็จะ save ตรงนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Play Data นะครับ อืม ให้เราได้กด แอล อาร์ ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า เออ เราฝึกวิชากับพวกนี้แล้ว แล้วทำ quest กับพวกนี้แล้วสามารถนำเขาไปเป็นคู่หูได้นะครับ ตรงนี้จะมีให้เราได้เลือกได้ฝึกเยอะเลยนะครับ เราจะได้วิชาจากพวกเขานะฮะ มันจะมีภารกิจเนี่ยนะ สี่ สี่อักษรนี่นะครับ อืม อันนี้ยำฉาของผมเต็มแล้วนะ สามารถนำไปเป็นคู่หูในการต่อสู้ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยท่าสูตรคู่กันนะครับ มันจะมีท่าสูตรคู่กันนะครับ เกมนี้ ส่วนในกระเป๋านะครับ ก็จะมีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างนะครับ อ่า ก็จะมีบอกว่าอันนี้มี สิบหก ชิ้น สาม ชิ้น หนึ่ง ชิ้น สี่ ชิ้น เจ็ด ชิ้น อะไรประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็น skill skill ที่ ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ อืม นะฮะ ก็จะเก็บอยู่ในกระเป๋า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแต่งกายนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น artwork นะฮะ รูปภาพนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ ล่าสุดเขาบอกมีการอัปเดต ดี แอล ซี สิบเอ็ด ฟรีนะฮะ ใหม่ ทุกแพลตฟอร์มนะฮะ ก็จะมีเรื่อง artwork เพิ่มมาให้ด้วย เรื่องท่าสูตร เรื่อง มาสคอต อะไรประมาณนี้นะฮะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับค้นหาผู้เล่นเพื่อนที่เราจะ add เข้าไปนะครับ ประมาณนั้น option ก็เหมือนเดิมที่ผมไม่นี่ไปแล้ว จะมีเพิ่มเติมตรงนี้คือ มาสคอต อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเราจะขี่ยาน ขี่ท่อนไม้หรือขี่เมฆสีทองนะครับ ก็จะมีให้เราได้เก็บค้นหานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถหามาสคอตมาได้นะครับ Setting Mascot นะฮะ เปลี่ยนกันตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ดีกว่า เราสามารถวาร์ปไปได้ด้วยนะฮะ นี่ก็จะเป็น นี่ยำฉาจะยืนอยู่ตรงนี้พวกฝึกวิชาก็จะอยู่ตามจุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคูริลิน ก็จะมีนี่โกฮังกับวีเดลนะครับ ร่างหนุ่มนะครับ ถ้าใครชอบเล่นเกม Dragon Ball นะฮะ ก็ลองจัดมานะฮะ เพราะว่าเกมนี้เกี่ยวกับ การต่อสู้นะครับ อันนี้จะเป็น New Board นะฮะ ก็จะมีข่าวใหม่มานะครับ เกมนี้จะออกแนว สาม มิตินะครับ ไม่เหมือน เกม Dragon Ball Fighter Z นะครับ อันนั้นจะ ด้านข้างนะครับ สองจุดห้า นะครับ อันนี้จะเป็น สาม มิติเลยนะฮะ สาม ดี นะฮะ ส่วน Dragon Ball Fighter Z จะเป็น สองจุดห้า ดี นะฮะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้ ออฟไลน์นะฮะ เดี๋ยวผมไปเข้าไปต่อสู้ให้ดูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Parallel Quest นะครับ เราสามารถเก็บ ท่าเก็บ อ่า ตัวละครเพิ่มนะครับ โดยการทำ quest พวกนี้ให้หมดนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไม่เล่น ผมจะไปเล่นอันนี้ แบบ ออฟไลน์ดีกว่า นะครับ อ่า ต่อสู้ให้ดูนะครับ ไป free battle นะครับ เราจะสู้กันแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสอง สามต่อสาม นะฮะ เอาแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง เลยนะครับ เราสามารถใช้ตัวละครที่เราสร้างเองได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ตัวละครที่ มีเป็นตัวละคร ตามเนื้อเรื่องนะครับ นี่ซุปเปอร์ไซย่าบูก็มาแล้ว นะครับ มี ให้ซื้อ ดี แอล ซี และตัวละครใหม่เยอะมาก มีถึงตอนนี้น่าจะ ถึง อ่า ตัว โกคูร่างผมขาว Ultra Instinct นะฮะ แล้วก็ล่าสุดจะมีการอัปเดตนะครับ ให้กับท็อปโบเข้ามาด้วยนะฮะ ดี แอล ซี สิบสอง หรือเปล่า สิบสอง หรือ สิบสาม ผมยังไม่ซื้อสักตัวเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นแบบ ฟรีนะครับ ก็เป็นโกคูแบ็กนะครับ ล่าสุดจะเป็นโกคูแบ็ก อ่ะ ลองใช้ตัวนี้ดู สู้กับใคร อืม สู้กับ นี่เลยเลือกฉากได้นะครับ การต่อสู้จะเป็นแบบ รีคูมนะฮะ เราสู้กับรีคูมนะครับ การต่อสู้จะเป็นแบบ สามมิตินะครับ มันจะแตกต่างกับ Dragon Ball Fighter Z เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพจะเป็นแบบไหนนะฮะ อืม เข้าไปเตะ อืม อุ้ย หลบได้ อยู่ทางนี้เว้ย ทางนี้เตะเข้าไป ชก เตะ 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 อยู่ทางนี้ ปล่อยพลัง อืม ต่อยเข้าไปอัด เฮ้ย มันใช้พลัง โอ้โห ล็อกเป้าได้นะครับ เฮ้ย อืม ชาร์จพลังขึ้นเตา เอาไปกิน ยุบเลย เฮ้ย โอ้โห คลื่นเตาอีกทีนี่ เฮ้ย มันหลบได้ อื้อหือ เราจะตายแล้ว ชุบ ชุบชีวิตทันไหมเนี่ย อืม ชุบพลังขึ้นมาแล้ว อืม พุ่งเข้าไปหามัน เฮ้ย อยู่ทางไหนเนี่ย อยู่ข้างหลังเหรอ อย่าหลงทาง ตัวละครจะเยอะกว่า Dragon Ball Fighter Z ด้วยนะฮะ จะมีหลายตัวเลยที่เล่นได้นะครับ โอ้ย อืม เอาคลื่นเต่า อุ้ย ไม่โดน โห มันจับทุ่ม อื้อหือ โดนไปแล้ว เราก็แพ้ไปแล้วนะ มองไม่ค่อยถนัดนะครับ ถ้าเล่นผ่านกล้อง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การต่อสู้นะครับ เราก็จะได้ ถ้าเราแพ้เราก็จะเสียพลังไปนะครับ อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ก็กลับมาที่เมืองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เกม และเกมนี้ก็จะมีการเล่นแบบการ์ดนะครับ จะเป็น figure นะฮะ ให้เราได้เล่นนะครับ อยู่ด้านฉากด้านบนนะครับ เราสามารถลอยตัวขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ไป อืม นะฮะ เกมนี้ก็ถือว่าถ้าใครเป็นแฟนเกม Dragon Ball นะครับ ชอบเล่นนะฮะ ก็ลองหามาเล่นกันได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ นี่ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับห้องการ์ดเกมนะครับ นะครับ ก็จะเป็นการต่อสู้แบบ minifigure นะครับ นี่เราจะมีสร้าง deck ของเราไว้นะฮะ นี่ตัวเป็นแบบนี้นะครับ ต่อสู้ก็จะเป็นแบบนี้ Battle จะสู้แบบเนื้อเรื่องหรือว่าแบบ Battle นะครับ free Battle ไปแล้วกัน เราสามารถออนไลน์กับเพื่อนได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู โอเค เอา deck หนึ่งแล้วกันนะ ก็จะเป็นตัวละครของเราสู้กับโกเทนนะครับ อ่า มาดูว่าการต่อสู้จะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ จะให้ให้เราวาง minifigure นะครับ อืม ทีมละกี่คนก็ว่าไปนะฮะ วางได้สามตัวนะครับ อ่า เราเลือกมาแล้ว นี่หนึ่งคน ไว้ตรงนี้ เหมือนการเล่นไพ่ยูกิเลย แต่อันนี้จะเป็น Dragon ball นะครับ อ่า เตรียมต่อสู้นะฮะ อ่า เตรียมต่อสู้ได้เลย เขาจะต่อสู้ให้เราเองนะครับ Spirit Battle อืม มาดูว่าพลังใครเยอะกว่าได้โจมตีก่อนนะครับ ก็เราเยอะกว่า ใช่ไหม เราได้โจมตีเป็นคนแรก อ่า จะเป็นประมาณนี้ เราตั้งตัวละครไว้ตรงไหนก็จะเจอกับตัวนั้นนะครับ อืม X Y กดไม่ทัน กดไม่ทันนะครับ เมื่อกี้เราจะมีให้เรากดนะครับ อ่า มาแล้ว X Y X กดได้สองที นะฮะ บูใครโจมตีถึงตัวละครก่อนนะครับ ก็จะชนะไป หมายถึง เข้าไปโจมตีผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นโดยตรงเลยนะฮะ ตัวละครพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนโล่ป้องกันตัวเรานะครับ ถ้าเขาตายเมื่อไหร่ เราก็จะโดนโจมตีโดยตรงทันทีนะ อ่า เทิร์นที่สองแล้ว มา กดให้ไว ถ้าทำได้ ให้แปดแสน พลังด้านบนจะเยอะกว่านะครับ สังเกต ตัวละครตรงนี้เราสามารถสะสมได้นะครับ มีเยอะเลยทีเดียวนะฮะ อ่า ตายไปแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ยังไม่ตายนะครับ บูมา จัดการ อ่า ตาของเขาบ้างแล้วครับ เขาก็จะ turn ของเขาบ้าง turn ของเราจบไปแล้วก็จะเป็น turn ของคู่ต่อสู้นะครับ อืม นี่นะฮะ ก็จะเป็นการสู้แบบสามมิตินะ กับเกมนี้ อ่า หายไปหนึ่งตัวเราสามารถโจมตีได้โดยตรงเลยนะครับ อ่า เขาจะเอาตัวละครเข้ามาเพิ่มของเขาอีกก็ได้นะครับ แล้วแต่ ไป ด้วยความไว คะแนนเรายังเยอะอยู่นะครับ ของเขาแค่ โอ้ย เขาได้เริ่มก่อน โอ้ย โดนโจมตีโดยตรงเหรอเนี่ย อื้อหือ โดนโจมตีโดยตรง เราต้องโจมตีบ้างแล้ว มา อืม ตาย อีกหนึ่งตัว ต้องฆ่าให้หมดนะครับ อืม ตายไปสองตัว โอเค บูบ้าง โจมตีโดยตรงนะ ตายไหม เหลือเก้าสิบ เอ็ก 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 โอ้โห โดนโจมกดไม่ทัน ไม่รู้ปุ่ม โอเค ตายอีกหนึ่งตัว เหลือพิกโกโลตัวเดียว เราจะสามารถโจมตีโดยตรงได้เลยนะฮะ ตอนนี้ ระหว่างการแข่งขันเขาจะให้เราเปลี่ยนตัวได้นะครับ ว่าเราจะเอาตัว อืม เอาตัวไหนมานะครับ เลือกได้นะฮะว่าจะไว้ตำแหน่งไหนนะฮะ นี่นะครับ อ่า น่า เตรียมชาร์จพลังว่าใครจะเยอะกว่ากัน อืม ตอนนี้เรา สี่พัน ของมัน ห้าร้อย เอง อ่า เราก็จะได้โจมตีเป็นคนแรกนะครับ ไป โจมตีโดยตรงได้ไหม สู้กับพิกโกโลก่อน ห้าร้อยเหรอ ห้าร้อยสามสิบ ดูจากตรงนี้นะ พลัง โอเค หมดแล้ว เราชนะนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการต่อสู้เกี่ยวกับการ์ดเกมนะครับ เป็น minifigure นะครับ ก็จะมีให้เลือกเล่นนะครับนะฮะ ก็จะมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับ ที่เราได้เล่นนะครับ เราก็ต้องไปเล่นตาม quest เล่นต่อสู้นะครับ ออนไลน์นะครับ ตามเนื้อเรื่องนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ ก็ลองหามาเล่นกันนะครับ ก็ยังลดราคาอยู่นะฮะ ใกล้จะหมดเวลาลดราคาแล้วนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ลองหามาเล่นได้นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ ถ้ามันลดราคาอยู่นะครับ ใครเป็นแฟน Dragon Ball ควรจัดมานะครับ ก็จะมี quest ต่างๆแบบแบบเนี้ยเขาจะมี quest ให้ quest ย่อยให้เราได้ทำนะครับ ให้เราได้เก็บของตามพื้นนะครับ ที่ร่วงอยู่นะครับ item นี่ประมาณนี้เก็บเก็บ จะเป็นลูกสีฟ้านะครับ เก็บเข้ามาปุ๊บ เราก็จะได้ item นะฮะ ก็เอาเป็นว่ามีเท่านี้นะฮะสำหรับเกม Dragon ball xenoverse ทู ของ Nintendo Switch นะฮะ ถ้าใครชื่นชอบก็ลองเลือกหาเลือกซื้อมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วกัน ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ลิ้นพันไปหมดแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย